ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel คนหลงเบ็ดนะครับกับผมเอกคนหลงเบ็ดแล้วก็พี่เอ็มของเรานะครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนนะวันนี้ เราอยู่กันที่แพลุงช้างที่ท่าม่วง
แพท่าม่วง ลุงช้างท่าม่วง
นะครับ วันนี้ เป็นวันที่
วันออกพรรษา
วันออกพรรษา วันออกพรรษา
ซึ่งเราไม่รู้ไงว่าเป็นวันออกพรรษา
เฮ้ยแต่เราก็ไม่รู้เลยวันนี้คือวันออกพรรษานะเราก็จองแพล่วงหน้าไว้โดยไม่รู้หรอกวันไหนออกพรรษามันตรงวันออกพรรษาพอดีแต่เรามาตกปลากัน <laughs> เขาบอกว่าอะไรวันพระใหญ่ปลาใหญ่ไปด้วยนะครับ วันที่11นะครับ ฝน ตก โอ้โหตั้งแต่เมื่อคืนเพราะเราเดินทางมากันประมาณตี 5นะครับตอนนี้ถึงแพลุงช้างเนี่ยเวลาประมาณ6 โมงนิดๆแล้วฝนก็ยังคงตกอยู่นะครับ ยังไงก็ ให้พวกน้าๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่รักในการตกปลานะครับ ช่วยฝากกดตามกด subscribe นะครับกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วเดี๋ยวจะรีวิวนะครับแพลุงช้างกันนะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับ ช่วยกันลุ้นว่ามีปลาหรือเปล่านะครับไป เดี๋ยว เราจะมารีวิวนะครับ
มันเป็นที่พักที่ดีไม่แน่
แพ ลุงช้างนะครับ
พัก
ว่าห้องนอนเป็นไงมี2ห้องนอนนะครับ2ห้องนอน ห้องน้ำอยู่ข้างหลังนะครับ มีแอร์ด้วยเป็นแอร์นะครับ นอนได้นะครับ เปิดไฟก่อนปั๊บนี่นะครับ นี่ห้องนอนอ๋อเดี๋ยวมาอีกห้องหนึ่ง ชึบ ห้องหนึ่งห้องหนึ่ง นะมีห้องนอนหนึ่งห้องหนึ่งนะครับ มีแอร์เหมือนกันนะครับ เปิดไฟปั๊บ ติดแล้วนี่ครับ ห้องนอน2ห้องนะครับ ดูทางด้านรอบนอกหน่อยก็มีอุปกรณ์ ต่างๆมี ร่มชูชีพเสื้อชูชีพมีผ้าห่มนะครับ นี่เป็นอีกแพหนึ่งนะครับ มีเตาแก๊สมีเตาถ่านมีถังน้ำแข็ง เนี่ยมาวางเบ็ดกล่องโฟมไว้ให้นะครับ ในราคาวันธรรมดาจะแพ1ไป2จะ1,500นะครับ วันธรรมดานะครับ ถ้าเกิดวันหยุดก็อีกราคาหนึ่งนะครับจำราคาไม่ได้นี่คือวันที่เรามากันนะครับฝนมันจะตก นะครับ เอาละมาลุ้นกันนะว่า จะมีปลาไหมฝนจะตกแบบนี้นะครับกดตามกันด้วย ตอนนี้เราก็ไล่ลงเบ็ดไปแล้วทั้งหมดกี่คันนะ9คัน
เก้าเก้า
นี่คือพี่โด่งเจ้าของแพนะครับว่า ถ้าตกได้เกินกี่โลนะครับ ตกเกินกิโลครับถึงจะได้ฟรี
ตอนนี้แชมป์อยู่ที่7 โล
ปลาเริ่มตอบ
2 ครับ
แพ
แล้ว
ลุงช้าง7 โล 2
ครับตอนนี้7 โล 2เป็นผู้นำอยู่
ถ้าใคร ใหญ่สุดหรือเกิน7 โล 3ขึ้นไปจะได้พัก
2 วัน 1 คืน
2 วัน 1 คืนนะครับ ที่แพลุงช้าง มาตกกันได้นะครับนี่ที่แพลุงช้าง
ตัดสินปลายปีครับ
ปลายปีนี้นะครับจะตัดสินแล้ว ถ้าใครตกได้เกินใครได้ใหญ่ที่สุดอะ
ที่สองได้เบียร์หนึ่งลัง
ที่2เบียร์1ลังที่1
ที่สามไอไฮเกรดสี่ห่อ
ที่3มีไฮเกรดให้4ห่อนะครับสำหรับแพลุงช้างใครจะมาได้เลยตอนนี้นะครับใครใหญ่สุด อยู่ฟรีไปเลยเท่าไหร่นะครับ
2 วัน 1
2 วัน 1 คืนที่แพลุงช้างนะครับแม่ คิดว่าเราจะได้ไหมครับพี่เอ็ม เราจะอยู่กัน2 วัน 1 คืนปลายปีนี้แน่นอน
ที่ดึงเมื่อกี้ดึงไปนะ
เมื่อกี้มีดึง
ผักตบ
ผักตบดึงไปแล้วรอบหนึ่งตอนนี้พี่เอ็มบอกว่าตอนแรกบอกว่าจะตกปลา
คนที่ก่อน จะรอปลา
แล้วมาทอดกินย่างกินแต่ตอนนี้
ไม่ไหวแล้วข้าวเช้าไม่ได้
ไม่ไหวแล้วต้องลูกชิ้นทอดหรือ
ให้ชิ้นทอดก่อน
ลูกชิ้นทอดไก่ทอดก่อนแล้ว
ไก่ทอดไก่ทอด
นะครับตอนนี้คนกินก่อนเดี๋ยวปลากินแน่นอน
แน่นอน
ฝากกดติดตามกันด้วย เฮ้ยไปครับเอ็มเฮ้ยเอา แน่นอนแน่นอนตอนนี้ คันยาวนะมีละมีเป็นไงฮะ อยู่ไหม
ว้าว
ยังน้ำมันแรงอยู่อาจจะไม่รู้
โดน
โดนไหม
โดน
อยู่ครับอยู่ครับท่านผู้ชมฮะ มาแล้ว
อย่าพันอย่าพัน แจ็คด้วย
เดี๋ยวดู ตัวแรกมาแล้วครับไม่ตามคาดครับตามคาดน้องโกกของเรา ฝีมือเอ็มฮะ
กบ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 
มาแล้วตัวแรกครับไม่แห้วนะคลิปนี้
ใต้แพเลย กินกันใต้แพเลย
เฮ้ยมาเฉย
เรื่องของจริง
มาเฉยได้แล้ว
กินกันใต้แพเลย
เมื่อกี้มันต่อเหรอ เห็นต่อหรือยกขึ้นมาเอง
ก่อนดิ
เดี๋ยวเฮ้ย ตอนนี้เวลาประมาณ
เกือบเที่ยงแล้วมั้ง
เกือบเที่ยงแล้วนะครับผลงานก็ยังเป็นเท่าเดิมนะ เป็นตะโกก2ตัวแล้วก็ลูกปลาสวาย1ตัวนะครับแล้วตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วนะครับ
เกือบดีละ
เมื่อกี้พี่เจ้าของแพ มีของ สมนาคุณมาให้นะครับแพลุงช้างนะครับแพลุงช้างสมนาคุณมาให้เป็นข้าวเกรียบปากหม้อ นะครับสองกล่องแล้วพี่เขาใจดีนะครับพวกเราสังเกตนะครับน้ำมันแรงมาก เจ้าของแพก็บอกว่า จะให้พวกเราเนี่ยอยู่ต่ออีก1คืนได้เพราะว่ากลัวลูกค้ามาอยู่ฟรีอีก 1คืนได้อ่ะ
อยู่ฟรี อยู่ฟรีหนึ่งคืนแต่เราเกรงใจ
เราเกรงใจว่าน้ำมันแรงเหมือนเขาเห็นเราไม่ได้ปลานะแต่เราแบบไม่ได้เน้นมาเอาปลาเท่าไหร่หรอกเราก็แบบ
เน้นสนุกสนาน
เน้นสุดหนาก็บอกไม่เป็นไรอะไรโอกาสหน้าแล้วกันอะไรเงี้ยนะครับ ใจดีนะแพลุงช้างนะครับที่ท่าม่วงกาญจนบุรีใครจะมาอุดหนุนก็มาได้นะครับส่วนตอนนี้ก็ขอกินก่อนแล้วกัน
ว้า
บรรยากาศตอนนี้คือฝนหยุดตกแล้วนะครับ เวลาประมาณสักบ่ายหนึ่งกว่าๆนะครับ น้ำค่อนข้างจะแรง ก็เลยไม่สามารถจะตีไกลได้นะครับ น้ำทางด้านหน้าแพค่อนข้างจะแรงนะครับ ก็เลยมา ลองเปลี่ยนแผนดู จะลองมาลองหย่อนข้างๆแพดูนะครับ แล้วก็ตีไม่ไกลมาก เพราะน้ำแรง ไม่ไหวนะครับ เนี่ยก็จะอยู่หย่อน ข้างหน้าแพดู ใช่ไหม ใช่ไหมอยู่ไหม มีไซส์ฮะมีไซส์ฮะ
ไม่มีตัวเล็ก
มาแล้วอีกตัวหนึ่งฮะ
ได้แล้วได้ละ
กล้วยฮะ อันนี้เหยื่อนะเหยื่อกล้วย
เหยื่อกล้วยกล้วย
มาแล้วนะ
มีไซส์
มีไซส์มีฮะ
ดี
วิ่งเปล่าวิ่งเปล่าวิ่งเปล่า
ครึ่งโลครึ่งโลน่าจะ
มาแล้ว
อยู่ได้ที่ช้อน
เดี๋ยวนะ จึ๊บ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  ปั๊บ
ช้อน เองหลบนะเองหลบ ช้อนใต้เลยช้อนใต้เลยช้อนเลยช้อนเลย เออ อะไรนะ เรื่องกล้วยกล้วย
มาแล้วตะโกก
พันไปหมด
ตะโกกอีกตัวหนึ่ง ลงแป๊บเดียวเองนะกินแล้ว ของจริงฮะของจริงฮะ เรื่องของเรานะครับ ฝากกดติดตามกันด้วย ตอนนี้เวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ เรากำลัง นำปลาตะโกกที่ได้
ย่างเกลือ
เมนูนี้คือ
โอกย่าง
ปลาตะโกกย่างเกลือ
ตัวเล็กด้วย
เนี่ย ไม่เล็กไม่เล็กนะไม่เล็กนะ
ไม่เล็กไม่เล็ก
เนี่ยตะโกกย่างเกลือ
สุก ต้องทาเกลือย้อนเกล็ดเพราะว่าเกลือจะได้อยู่ในเกล็ด ย่างแล้วมันจะนี่เข้าเนื้อ ขี้ไม่ต้องออกด้วยสูตร
ไม่ต้องออก
เพราะว่าสูตรขี้เกียจ
ปลาตะโกก ย่างเกลือ ตอนนี้ก็เวลาประมาณจะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ ก็ ยังเท่าเดิม นะครับปลาตะโกก3แล้วก็ลูกปลาสวาย1แล้วก็ทำกินไป2ตัวแล้วนะครับอย่างที่เห็นก่อนหน้านี้นะที่เราทำกันก็เป็นปลาตะโกก อะไรนะทาเกลือย่างกินกัน นะครับแล้วก็ คืนนี้ก็เดี๋ยวเราจะตก
ยันเช้า
ด้วยเหยื่อ
ยันว่าง
ตกยันเช้าแหละเราจะใช้เหยื่อไส้เดือนด้วยไส้เดือนเราหวังปลาอะไรนะ ปลากด แล้วก็ปลาอะไรปลากระทิง
จริง
ปลากดปลากระทิงอะไรพวกนี้นะพวกที่ปลากลางคืนนะครับ
อะไรก็ได้ที่กินอ่ะ
ปลาอะไรกลางคืนนะมาแบบก็จะอยู่กันยาวๆอะไรคืนนี้แล้วพรุ่งนี้ก็
มาเถอะ
บ่ายๆถึงช่วงบ่ายของพรุ่งนี้แหละนะครับ
เดี๋ยวสองหายหนึ่ง ลากมันไปแดกแล้ว จริงเนี่ยแหว่งด้วย แหว่ง
ตะโกก ยามค่ำคืน
ตื่น โอ้ดีมาก
ตอนนี้ก็เวลาประมาณ6 โมงกว่าๆของวันที่2ที่เรามาตกปลา ที่ท่าม่วงนะครับแพลุงช้าง ก็ยังเมื่อคืนได้ใช่ป่ะได้แล้วปลาตะโกกเพิ่มมา1ตัวใช่ป่ะปลาตะโกกเพิ่ม1ตัวนะ ก็ ไม่รู้ว่าประมาณสักใช้เวลาประมาณครึ่งวันแหละประมาณครึ่งวันที่เราจะอยู่ที่นี่นะ หวังว่าจะมีปลาอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับยังไงก็อย่าลืมรับชมกดติดตามมาด้วยกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ
เหมือนดาว จะหลุด มาเล็กมาเล็ก
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ตัวเล็กตัวเล็ก
แต่เช้าเลยครับวันนี้
ไม่รู้สึกดึงเลยอ่ะ
ไม่รู้สึกเลย
ตัวคงเล็กอ่ะ
เฮ้ยอีกแล้วเหรอลูกสวายอีกแล้วเหรอใช่ป่ะ
โอ้ได้3ตัวเหมาะเลยตัวนี้
มาแล้ว
เหมาะเลย
ไม่ปล่อยแล้ว
ได้กิน
มาอีกแล้ว ตัวแรกประจำเช้านี้เอ๊ะมันใช่ลูกสวายหรือเปล่าวะ
ลูกสวายลูกอะไรเทพาอะไร เนื้ออร่อยเลย
มาอีกแล้ว
ข้าวข้าว
มาอีกตัวหนึ่งหรือไม่
2-3 ขีด
มาแล้วฮะมาแล้ว
ไม่เกิน2 ขีด
เฮ้ยอีกแล้ว ตัวที่สองเช้านี้
ตัวที่สอง
ตัวที่สองเช้านี้ ตัวที่เท่าไหร่เดี๋ยวไม่รู้
กินไส้กระเดือน
ไส้เดือนไส้เดือน
ไม่รู้กินอะไรแต่ว่ามันมีไส้เดือนด้วย
น่าจะตัวเดิมหรือเปล่า ลูกสวาย
ตัวเดิมอยู่ในกระชัง
เท่าเดิมเท่าเดิมตัวเท่าเดิม
ที่แล้ว ติดไปพัน
มีตัวเปล่า มาอีกแล้วเอ้ยตะโกกน้อย
ตะโกกน้อย
<laughs> ตะโกกน้อยเช้านี้
ตะโกกน้อยปล่อยไปเถอะ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนะรวมก่อนปลารวมปลารวม
มันจะตาย
นี่แล้วกำลังบอกว่าปลาไม่กิน มาแล้ว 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 พานกันมาเหรอ
เก็บพันนี้หน่อย
แม่ เก็บลำบากด้วย เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
พันจะพันนี้ไงเดี๋ยวรวบหมดไง
รวมหมดเลย
ใช่ เอาไปดิ นี่เอาอะไร ป๊อป
ไซโลอีกแล้วไซโลตกไซโล
ไปแล้ว
มาอีกแล้วครับคนนี้มา อีกแล้ว
หนักไว้หนัก
หนักหนัก มีไซส์มีไซส์
ขยะ
เดี๋ยว จะจับหรือปลา
ขยะ
ดูดิดูดิดูดิ มีอะไรจะมีอะไร
แดดมันดีแดดมันดีตัวมันเล็กตัวมันเล็กไม่ใหญ่หรอก เห็นไหม
มาอีกแล้ว
เอาไปให้ป้า
ลูกสวาย
ป้าปู่กิน
ชิบมาอีกแล้วครับ
ตัวกำลังน่ารักเลย
ตัวนั้นน่ารักแล้ว ใส่ดีทั้งนั้นได้
แล้วเดี๋ยวเอาไปแจกเขา
ตอนนี้ก็ เวลาจะเที่ยงแล้ว ก็ คงจะสิ้นสุดการตกที่ แพลุงช้างที่ท่าม่วงเมืองกาญเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่ากระแสน้ำมาแรงด้วย นะครับน้ำเยอะ ก็ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่าก็เตรียมเหมือนฝนจะตั้งเขาแล้วแหละนะครับ ผลงาน มีอะไรบ้างครับ ส่วนใหญ่ เอ็มส่วนใหญ่ปลาที่ได้เป็น
ปลาตะโกก
จะเป็นปลาตะโกกนะครับแล้วรู้สึกว่าจะเป็น
สวาย
ลูกปลาสวายนะ 3-4 ตัวตะโกกก็มีทำกินไป 2 ตัวนะเมื่อวาน นะครับแล้วเดี๋ยว พาไปดูนะครับพาไปดูผลงาน นะครับว่าเดี๋ยวจะให้เห็นนะผลงานท้ายคลิปว่ามีอะไรบ้างเท่าไหร่บ้างนะได้เท่าไหร่แต่ก็ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณนะทุกคนนะทุกคนเพื่อนๆนักตกปลาทุกคนที่ อยู่ดูกันถึงตอนนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่กดติดตามรับชมรับดูถึงตอนนี้ด้วยนะแล้วก็ ครั้งต่อไป เราจะไปตกปลากันที่ไหนนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะมันก็จะมีได้มั่งแหละได้มั่งไม่ได้มั่งนะปะปนกันไปคงไม่ได้สมหวังกันทุกครั้งนะครับฝีมือส่วนใหญ่ที่ตกเลยในครั้งนี้นะไม่ใช่ผมหรอกนะนู่นคนข้างหลังนู่น ไม่รู้มีดีอะไรนะอาจจะมีสูตรเด็ดทีเด็ดอะไรหรือเปล่า
ไม่มีกลิ่น
อาจจะมีสูตรเด็ดสูตรลับอะไรอยู่รู้สึกว่าอนาคตจะทำเหยื่อปลาขายนะตัวนี้นะครับยังไงก็ฝากตามมาด้วยนะแล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปจะไปที่ไหนแต่คิดกันอยู่ว่าจะไปแก้แค้นที่
จะไม่เต็ม
เราจะไปแก้แค้นที่อ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็ง นะครับจะไปเอานางฟ้ากันสักหน่อยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไป จู้แวว ปั๊บ เตรียมตัว ชิบ